ดราม่าชุดเกราะกันจอมพลัง บานปลายกระทบหลายส่วน คือเราเห็นทหารแนวหน้าต้องไปยืนอยู่ตรงชายแดนที่มันสุ่มเสี่ยงทุกนาที แต่สุดท้ายกลับต้องมาเจอกับดราม่าเรื่องการบริจาคเรื่องงบประมาณ มันเหมือนเอาชีวิตคนมาผูกไว้กับความล่าช้าของระบบราชการ แล้วลองคิดดูสิว่าเงินบริจาคกว่า สองร้อย ล้านบาท ที่ประชาชนตั้งใจควักกระเป๋ามาเพื่อช่วยชาติ มันกลายเป็นประเด็นที่คนต้องมานั่งกังขาเรื่องความโปร่งใส
จริงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ
เรามาดูมุมมองของคนที่ทำงานหน้างานอย่างเจ๊เอกันก่อน เจ๊เอซึ่งเป็นจิตอาสาที่ลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้เป็นนางแบบของกันจอมพลัง แต่เขาเห็นการทำงานหนักจริงๆทำงานจนดึกจนดื่นบางทีตีหนึ่งตีสองยังไม่หลับไม่ได้นอน และที่สำคัญคือสิ่งที่กันทำเนี่ยมันเห็นผลไวทำถึง คือมันตอบโจทย์ความเดือดร้อนตรงหน้าทันทีไง
แสดงว่าเขาเห็นผลงานจริง ๆ
ใช่ แต่เจ๊เอเขาก็ตั้งคำถามที่จี๊ดใจสังคมมากเหมือนกันนะ ว่ากองทัพน่ะมีงบประมาณอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงต้องมาขอรับบริจาคจากประชาชนอีก นี่คือคำถามที่คนไทยทุกคนรู้สึกขัดใจ และมันเป็นคำถามที่ต้องตอบให้เคลียร์
แล้วกองทัพเขาว่ายังไงบ้างล่ะคะ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพ อย่างพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ เนี่ยท่านก็ออกมาพูดด้วยความเห็นใจนะ ท่านยอมรับว่ายุทธภัณฑ์ทางการทหารไม่ได้ขาดแคลนแบบไม่มีเลย แต่ในยามวิกฤต ที่ต้องใช้มันไม่พอ นั่นคือจุดที่น่ากังวลที่สุด ท่านบอกว่าถ้าไปรอมติหรือรอกระบวนการจัดสรรงบประมาณตามปกติเนี่ยมันไม่ทันกิน ลองนึกภาพตามนะคือทหารเราต้องไปยืนเฝ้าตามจุดเสี่ยง อย่างเช่นตรงปราสาทพระวิหาร หรือช่องอานม้า ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เพื่อนบ้านเราก็ต้องอย่าหาเรื่องอยู่ตลอด เราก็รู้นะว่าประเทศรอบๆตัวเราเนี่ยบางทีก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พูดก็พูดเถอะ ถ้าทหารเราต้องไปยืนตัวเปล่ารอเกราะที่มาจากงบประมาณที่ล่าช้า สอง ปี ห้า เดือนเนี่ย มันจะเหลืออะไรให้คุ้มครองชีวิตบ้าง
อันนี้ก็เห็นใจทหารที่อยู่แนวหน้าเหมือนกันนะคะ ถ้าต้องรอถึง สอง ปีก็คงไม่ไหว
พลโทอบงท่านยืนยันเลยนะว่างบประมาณทางราชการเนี่ยถ้าขอตามแผนประจำปีต้องใช้เวลา สอง ปีกว่าจะได้ ถ้าเป็นงบกลางแบบเร่งด่วนก็กินเวลาอย่างน้อย ห้า เดือน แล้วชีวิตพลทหารที่ไปยืนรับกระสุนที่แนวหน้ามันรอได้นานขนาดนั้นไหมล่ะ ท่านก็เลยมองว่าการที่มีภาคประชาชนยื่นมือเข้ามาบริจาค แล้วได้ของอย่างรวดเร็วเนี่ย มันคือการรักชาติที่คนไทยมีร่วมกันนะ แล้วท่านก็ย้อนถามว่ามันไม่ดีเหรอที่ทหารไทยไม่ต้องมาเสียแขนเสียขาหรือเสียชีวิต เพราะได้เกราะที่แข็งแรงอย่างรวดเร็ว
ท่านมองว่ามันคือการรักษาชีวิตอย่างเร่งด่วน
มันเป็นเรื่องของความเร็วกับความปลอดภัย คือเราต้องยอมรับว่าระบบราชการมันมีขั้นตอน มีลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กว่าจะตกเบิกมาถึงพลทหารรากหญ้ามันช้ามาก ซึ่งเจเอเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าพลทหารที่ขอความช่วยเหลือบอกว่า มันรอไม่ได้หรอก คือชีวิตเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายอะแต่ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ นั่นคือคณะกรรมาธิการทหาร คุณไอซ์รัชนกศรีนอก ท่านก็ออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องอย่างหนักหน่วงเลยนะ คือท่านไม่ได้บอกว่าการบริจาคเป็นเรื่องไม่ดี แต่สิ่งที่ท่านต้องการคือความโปร่งใส ท่านขอให้กันจอมพลังส่งเอกสารฉบับจริงให้กับคณะกรรมาธิการทหาร
ต้องการให้เปิดข้อมูลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
แน่นอน ท่านต้องการตรวจสอบให้ถึงไส้ในทั้งหมดว่าเงินกว่า สองร้อย ล้านบาทเนี่ยใช้จ่ายไปกับอะไร ที่ผ่านมามีการเปิดเผยแค่รูป statement ธนาคาร แต่มันยังไม่พอสำหรับคนทำหน้าที่ตรวจสอบ ท่านอยากรู้รายละเอียดรายการของที่ซื้อทั้งหมด เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับรายการที่กองทัพได้ตั้งงบไว้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีการตั้งงบไว้แล้วก็มีการขอรับบริจาคซ้ำอีกเนี่ย เงินงบประมาณก้อนนั้นมันหายไปไหน
เป็นคำถามสำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวพันกับภาษีประชาชน
คุณไอซ์สุราชนกท่านก็วิจารณ์ประเด็นดราม่านี้อย่างมีหลักการนะ ท่านบอกว่าเราควรคุยกันอย่างมีสติ อย่าเอาเรื่องของการทำดีมาเป็นเกราะกำบังเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นแล้วไม่ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา อันนี้เป็นคำพูดที่คมคายมาก แล้วท่านก็ตั้งคำถามต่ออีกว่ากำลังใช้ทหารชั้นผู้น้อยมาเป็นเกราะกำบังเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นหรือไม่ แล้วถ้าเงินสนับสนุนมันไม่ไปถึงทหารชั้นผู้น้อยอย่างเต็มที่จริงๆ ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ
มันกลายเป็นว่าทหารที่รับของก็ต้องมาเจอดราม่าโดยไม่รู้เรื่อง
ใช่ และดราม่ามันยิ่งไปกันใหญ่เมื่อกันจอมพลังออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราคาเกราะ เขาบอกว่าทางมูลนิธิสามารถจะซื้อเกราะมาได้ในราคาชุดละ หกพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอก หกพัน บาท ทั้งที่ราคาปกติในท้องตลาดมาเริ่มต้นนี่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปแล้วนะ แถมเกราะที่ว่าเนี่ยมีกรมธรรม์คุ้มครองมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านบาทติดมาด้วย
นี่มันถูกกว่าราคาตลาดถึง สาม เท่าเลยนะคะ
นี่แหละประเด็นที่คนสงสัย และมันก็เป็นดราม่าใหม่ทันทีเลย เพราะสังคมเริ่มตั้งคำถามว่าถ้าภาคประชาชนซื้อได้ถึง หกพัน แล้วราคากลางที่กองทัพจะจัดซื้อจัดจ้างมาในงบประมาณปกตินั้นได้มาในราคาเท่าไหร่ มีส่วนต่างหรือไม่ แล้วส่วนต่างนั้นมันไปอยู่ตรงไหน มันจะท้อนให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องวิเคราะห์จากเป็นกลางนะว่าการที่การซื้อได้ถูกขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะการในเจรจาการซื้อตมากหรืออาจจะมีส่วนลดจากผู้ผลิตเพื่อการกุศลจริงๆก็ได้ แต่ในทางกลับกันความโปร่งใสของราคากลางของกองทัพ ก็เป็นสิ่งที่คนไทยควรได้รับคำตอบอย่างชัดเจน
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินบริจาค แต่มันคือการมันคือการวางชีวิตทหารที่แนวหน้าเอาไว้บนตาชั่งระหว่างความเร็วที่มาจากการบริจาค กับความโปร่งใสที่ต้องมาจากงบประมาณแผ่นดิน ถ้าเราจะเอาตัวรอดจากความขัดแย้งที่ชายแดนเราก็ต้องเอาชนะความขัดแย้งเรื่องงบประมาณภายในให้ได้ก่อน
เห็นด้วยเลยฮะ เรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ถึงที่สุด
เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทหารที่ไปยืนรักษาอธิปไตยของเราที่ชายแดน ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงเพราะความล่าช้า หรือความไม่โปร่งใสของใครก็ตาม เราควรให้เกียรติและดูแลพวกเขาให้ดีที่สุด นี่คือหัวใจของความเป็นชาติ
สำหรับเรื่องดราม่าเสื้อเกราะและการตรวจสอบเงินบริจาควันนี้เราคงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าทางคณะกรรมาธิการจะได้รับเอกสารฉบับจริงตามที่ขอหรือไม่ และกองทัพจะชี้แจงส่วนต่างของราคาเกราะอย่างไรบ้าง ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนแมนและแพลวสวัสดีครับ